โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพับจรวดเครื่องบินนะครับ แบบร่อนเร็วแบบความเร็วแสงนะครับ โดยน้องบอส วิธีการพับนะครับลองเตรียมกระดาษ A4 มาหนึ่งแผ่นอย่างนี้
ไม่ใช่
จากนั้นเราก็
พับกระดาษสามหัว
พับแนวยาวอย่างนี้นะครับ เริ่มพับกันเลย
ยาวๆเลยนะ จรวดความเร็วแสงไงสามหัวต่อไปอันนี้พับจรวดความเร็วแสงก่อนพับครึ่งอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็พับตามแนวยาวแบบนี้พับหัวมัน รีดเลย แล้วก็สองด้านนะครับแล้วก็รีดจากนั้นก็พับอีกทีนึงพับมา มันจะไปเร็วแบบความเร็วแสงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาทดลองกันนะครับพับทั้งสองด้านให้เท่ากันเลย แล้วก็รีดเลยนะครับ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พับลงมาประมาณนี้นะครับให้มันเหลือไว้ข้างล่างไว้ประมาณนิดนึงประมาณ1 เซนแล้วก็พับอีกทีนึง ครับแล้วก็ตรงนี้เราจะพับกลับขึ้นไปอีกทีนะครับโดยให้ประมาณ1 เซนอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาพับด้านนี้อีกทีนึงครับตามแนวนี้ พับทั้งสองข้างเลย ใช่มันจะไปแบบความเร็วแสงอย่างนี้เลยจากนั้นเราก็พับ พับตรงนี้เข้ามา เร็วแสงเลย พับขึ้นอีกทีนึงนะครับจากนั้นก็พับปีกลงมา เสร็จแล้วจรวดความเร็วแสงเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูว่ามันจะเร็วแสงจริงหรือเปล่าแค่นี้แหละง่ายๆเดี๋ยวเราไปทดลองกันเป็นไงเต็ม
แล้วก็ขี้นี่ออกนิดนึง หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ เป็นไงกระดาษจรวดความเร็วแสง เดี๋ยวเราจะไปทดลองกับน้องบอสกันนะครับไหนบอสลองโชว์ให้ดูหน่อยดิเป็นยังไง จรวดความเร็วแสง โอเค เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลย พร้อมยังบอส ไหนเขาดูหน่อยดิ ดูหน่อย โชว์ให้ดูหน่อยดิไม่เห็นอะ โอเค
ให้ใกล้กว่านี้อีกไหม
มันใกล้เกินไป โอเค ไป เราไปลุยกันเลย ไปเลยวิ่งเลยเร็ววิ่งไป ตามไม่ทันแล้วนะครับ เลยลุยกันไป รอด้วย แล้วก็มาถึงบริเวณที่กว้างๆแล้วนะฮะเราจะมาเล่นจรวด ความเร็วแสงนะครับ ว่ามันจะเร็วตามชื่อของมันหรือเปล่าพร้อมยังนะบอส พร้อมแล้วปาเลย1 2 3ไปเลย โอ้โห ความเร็วแสงจริงด้วยอีกทีนึง เมื่อกี้เครื่องมันยังไม่ค่อยร้อนเอาใหม่เอาสูงๆเลย ปาสูงๆ
เครื่องมัน
กำลังวอร์มเครื่องอยู่เอาพร้อมละ1 2 3
ยังไม่เริ่มเครื่องมันอ่ะ
เอาเลย สูงๆนี่ ความเร็วแสงจริงด้วย ต่อไปไปอยู่ที่สูงๆต่อไปไปอยู่บนนั้นไปอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นน่ะตรงศาลาตรงนั้นไปเร็ว
เหมือนเมื่อวาน
ใช่ไปเลย พร้อมยัง เร็วๆ
โอเค
พร้อม1 2 3ไป โอ้มันกลับมาด้วย ความเร็วแสงจริงเหรอ ไหนขอเล่นทีนึงได้ไหม มาก่อนขอเล่นทีนึง
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นหยุด
ไปอยู่ตรงโน้นนี่ตรงนี้มันร้อน
เดี๋ยวโยนไปหา
ใช่ไปอยู่ตรงต้นไม้ไปวิ่งไปเลย วิ่งไปเร็วๆระวังรถนะ
อยู่ตรงนั้นหยุดและอยู่ตรงนั้นพอแล้ว
ไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีก
โอเคถึงแล้ว
อ้าวปามา โอ้โหความเร็วแสง ไหนขอดูหน้าตาเป็นยังไงบ้าง นี่คือจรวดเครื่องบินความเร็วแสง สุดยอดเลย นี่เดี๋ยวไปลองปากันดูนะครับอ้าวบอสพร้อมยังบอสจะปาไปแล้วนะ1 2 3อ้าว ไม่ได้ไปเอามาขออีกทีขออีกทีขออีกที
เดี๋ยวก่อนมันต้องจับ
ไปอยู่ตรง ฟิว เร็วเหมือนกันเนี่ย มาอีกทีนึง
ทีนี้ไปหานะ
ใช่ปลามันแรงๆเลย โอ้กลับไปหาเจ้าของมาเลย โอเคมาขอปลาทีนึงเมื่อกี้ปลาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ขออีกทีนึง
กลับใกล้ๆตรงนี้นะ
ใช่ปลาเลย
ก็
มาแล้วก่อนปลาบ้างละ โอ้ ทำไมหัวเป็นอย่างนี้ มันจะพังแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอทำหัวให้มันดีนิดนึง โอเคนะฮะ เราจะปล่อยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาลองดูว่าเราจะทำจรวด3หัวโอเคงั้นวันนี้ก็
ทำจรวดโต๊ะตี
ลากันไปแค่นี้ก่อนละกันบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
โอเคเสร็จแล้วครับ